เป็น กินยาเนี่ยกะ ไขมันความดันนะ
ก็บ่ค่อยได้กิน ไม่ได้กิน
จะเป็น
ไก่พวกนี้อาหารได้
ดูนิ้วพี่หมอนะปูด
เนี่ย
ไหน นี่หวะ
นี่ไงเป็นตั้งนานแล้ว
เอ็ดก็เป็นแน่ค่ะ
พักบ้างนะยายทำอะไรต้องระวังนะอย่าทำโหลดมากเลยนะ เออ
เนี่ย ดอกนี่ต้องทำเพิงให้มันอยู่น่ะนะ ดอกอะไรนะ
ไหน
อืม
เออสวยเออทำ
แลบลิ้นมาแดงนะนะที่ออกขึ้นใหม่ๆแดง
ไม่ได้อยู่เมืองสารจะกว่าจะปลดเกษียณนั่นนะถึงได้อยู่บ้านนะเออ ต้องอยู่บ้านพักตลอดอ่ะ
แล้วอันแม่ก็เท่าละ
อืม ยายรอหน่อยนะ เดี๋ยวเศรษฐกิจดีๆผมก็รวย พลิกล็อกหมดเลยอ่ะ ขายของกำลังดีๆเนี่ยโอ้ตาย จากเจ็ดวันเหลือสองเอ้ยจาก หกวันเหลือสองวันเนี่ยโอ้ประจวบบรรยากาศค้าขายหายไปเลยแต่ได้รัฐบาลในพวกบริหารธุรกิจไม่เป็น
เออเนี่ย
สู้นายกทักษิณไม่ได้โอ้โห ยุคอภิสิทธิ์ยางอะไรดียังขายมันเจอหลายเรื่องนะแม่
อืม
ค้าขายเจอโซเชียลด้วยอะไรแล้วมันหลายเรื่องแล้วเรายังทำโซเชียลไม่เก่งด้วย